นูอาหารแปลกๆที่แบบที่มาเอ้ยคิดว่าไทยมีเปล่าแบบนี้
ครับ เอาแบบหมู่บ้านผมนะ
อ่าหมู่บ้านนะ
หมู่บ้านผมนะอ่าเพราะว่าเพราะว่าในเมืองอ่ะเพราะว่าเราเข้าไปมันก็แบบคล้ายๆมันเหมือนกันไงใช่ไหมอ่าอย่างหมู่บ้านผมไม่ผมอยู่มาตั้งแต่เด็กๆไง
อ่า ครับ
อย่างเช่นแบบ รู้ไหม ขอโทษนะครับหมากินไหมรู้ไหมประเทศไทย
เฮ้ยก็มีบางพื้นที่กิน
มีใช่ไหม
มีมี
อย่างหมู่บ้านผมก็มีอ่าฮะอย่างอย่างแบบอ่าน้องชายของพ่ออาครับก็แบบว่าเป็นมาลาเรือ
มาเรียเป็นไข้
ป่า
ไข้ไข้ป่าไข้ป่านี่แบบว่าอ่าถ้ามาเรือเข้าสมองหรือว่าคนเป็นบ้าคนเสียชีวิตได้ไงรู้ไหม
ป่า ใช่ใช่
รักษามาระยะหนึ่งแล้วแหละ มาลาเรือมันเป็นโรคที่ ตรงต่อเวลาเป๊ะ ประมาณสี่โมงเย็นเป๊ะก็มันจะไข้ตอนนั้นแหละ
อืม
อืม
ทุกๆวันมันจะหนาวสั่นแบบเย็นเอาผ้าห่มมาห่มให้กี่กี่กี่ตัวกี่ผืนก็ไม่ได้เอาไม่อยู่มี ลุงลุงในหมู่บ้านแหละก็แนะนำว่าเอ้ยจัดหมาให้มันกินสักตัวหนึ่งอะไรแบบเนี้ย
วิธีรักษา
ใช่ เพราะเนื้อหมามันจะร้อน
มีฤทธิ์ร้อน
กินยามันก็ระยะหนึ่งแล้วมันไม่ดีขึ้นอ่ะ
ไม่หาย
อ่ามันก็คงไม่อันนี้กว่านี้แล้วแหละก็ลอง ก็แบบจัดมาตัวหนึ่งแบบโอ้มอแบบไม่ใช่นี่น้อยอ่ะ
ต้มเหรอทำต้มเหรอ
แกงรู้พี่
โอ้แกง
แบบผมก็เคยกินนะ
เออเป็นไงบ้างคะพี่ต้นรสชาติ
มันอร่อยกว่าเนื้อไก่
จริงเหรอ
จริง อร่อยกว่าเนื้อไก่
นี่คิดว่าที่คนไม่นิยมกินเนื้อหมาโดยทั่วไปเพราะว่าหมาเป็นสัตว์เลี้ยง
ใช่ไหม
อืม
อืม
อ่า
ใช่
มันเลยมีเรื่องเชื่อมโยงตรงความรู้สึก
ใช่
คือมันคือความรู้สึกที่แบบนี่คือสัตว์เลี้ยงอ่ะอืมมันก็
อืมแล้วเราจะไปฆ่ามันกินมันก็ยังไงยังไงอยู่ใช่ไหม
ทำเออทำใจกินมันยังไง
อ่
หมูก็ม
อะไรเงี้ย
า
ีวัวก็มีอะไร
เออ
ใช
อย่างงี้ไก่ก็
่อาผมอ่ะมันก็แบบใส่พริกอะไรแบบให้มันเผ็ดด้วยแล้วยิ่งยิ่งแบบว่าหมาก็มีฤทธิ์ร้อนอยู่แล้วไง
มันร้อน ค่ะ
ก็แบบให้เขากินแบบเต็มที่ไปเลยอ่ะลูกให้แบบอิ่มไปเลยอะไรแบบเนี้ย
งั้นผับ
ค่ะ
เชื่อไหมกินเสร็จปุ๊บประมาณ หนึ่งชั่วโมงกว่าๆเขาทนไม่ไหวอ่ะ
อือฮะ
สี่โมงเย็นปกติเขาจะไข้ขึ้นแล้วอ่ะวันนั้นไม่รู้ว่า เอ่อไข้ไม่ทันขึ้นอ่ะต้องไปแช่น้ำ
ร้อน
เหงื่อออกหลายแบบร้อนอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
หลังจากนั้นจนถึงทุกวันเนี้ย
หาย
หาย
ถึงว่า
ไป
นอกจากน้องหมาก็คือมีอะไรบ้างคะในหมู่บ้านพี่ต้น
แมว แมวนี่ก็คือต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะแบบว่าแมวอ่ะเราไม่ได้เจาะจงกินแมวบ้านนะ เดี๋ยวต้องต้องบอกอย่างนี้ก่อนแต่ว่าแมวป่า
เป็นแมวป่า
แต่ว่าอ่า
อ๋อ
บาง บางพื้นที่หรือว่าบางสถานการณ์แมวบ้านเนี่ย ถ้าเขาเริ่มโตมาแล้วที่พม่าที่หมู่บ้านผมอ่ะไม่ได้มีแบบ อ่าโรงพยาบาลสัตว์
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วทีนี้แมวตัวผู้อ่ะถ้ามันโตขึ้นมาแบบตัวแบบเต็มวัยของมันแล้วอ่ะ
ค่ะ
พวกนี้จะไม่อยู่บ้านแล้วนะ
เข้าป่า
จะเข้าป่า
อ่ะถือว่าเป็นแมวป่าละ
อ๋อ
อ่า
อ่ะเสร็จกูแล้วทีนี้
อ่าบางทีก็มันก็มีหลงผิดตรงนี้ด้วยนะอ่ามันก็มีมันก็มีอะไรแบบเนี้ย
เคยมีปัญหาไปกินแมวบ้านคนอื่นกันไหมอ่ะ
มันก็แบบเอ่อ
มันเป็นไปได้นะอ่ะ
ค่อนค่อนค่อนข้างที่มันก็แบบไม่ไม่รู้เพราะว่า
มันไม่รู้จริงๆไงเพราะว่ามันไปผสมปนเปในป่า
มันไม่รู้ ใช่เพราะว่าอ่าอย่างน้อยก็แบบ มันห่างมันห่างจากบ้านอ่ะมันห่างจากหมู่บ้านอ่ะ
อ่า
นี่เลยเป็นที่มาว่าทำไมเขาถึงต้องมีปลอกคอแสดงความเป็นเจ้าของ
อ่า ใช่ อ่าฮะคนที่ล่าก็คือว่าเขาจะล่าแมวป่าอยู่แล้วแหละปกติอ่ะอาจจะเรียกว่าเห็นใช่ไหมฮะ
อืม
อ่ะอีเห็น
อ่า
อีเห็น
ใช่จะล่ามาแล้วทีนี้ถ้าได้มันก็จะทำกลิ่นอะไรแบบเนี้ย
อ่า
ใช่
เคยลองไหมคะ
เคยเนื้อมันอ่ะแบบว่ามันอร่อยกว่าเนื้อไก่อ่ะ
อืม
แต่แต่ที่ผมกินอ่ะมันเป็นมันเป็นอ่าอีเห็ดนะ
อือฮึ
ไม่ได้เป็นแมวบ้านเป็น
อืม
อืม
อีเห็ดใช่
อืม
คนรักสัตว์อาจจะไม่ถูกใจสิ่งนี้
อือฮึ
อืม
นี่แหละเราว่ามันเป็นเรื่องความรู้สึกเนาะว่าเราเป็นสัตว์เลี้ยงเราจะไปกินมันก็จะกระไร
ใช่
ใช่ใช่